ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นครับจากปากทางของเราฮะขึ้นไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าทางจะเริ่มชันขึ้นไปตั้งแต่ทางขึ้นตรงนี้เลยครับผมจะเริ่มชันนิดๆฮะ Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ของเราตอนนี้ก็สามารถไปด้วยเกียร์สองเกียร์สามสบายๆครับในขณะในขณะที่ส่วนที่ชันที่สุดครับเรายังไม่แน่ใจว่าจะขนาดไหนฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเรื่อยๆครับอย่างนี้ในส่วนของทางด้านขวาฮะก็จะเป็นในส่วนของพระธาตุอ่าเป็นเป็นส่วนขององค์พระโบราณครับที่อยู่ทางด้านขวารวมทั้งเจดีย์โบราณครับในขณะที่ทางขึ้นไปฮะจะต้องขึ้นไปในส่วนของทางด้านขวามือที่มีความชันค่อนข้างมากครับจากตรงนี้ไปถึงตัวพระธาตุจอมจันทร์อยู่ที่สามร้อยเมตรฮะพระอุเบพระอุโบสถสามร้อยเมตรและจุดชมวิวหนึ่งกิโลเมตรจากจุดตรงนี้ครับเราเริ่มสังเกตเห็นว่าทางเริ่มชันขึ้นมากครับเราขึ้นไปด้วยเกียร์หนึ่งฮะเกียร์หนึ่งอ่ะลองเกียร์สองดูครับเกียร์สองโอเคยังได้อยู่ฮะเกียร์สองตามไปป๊าบขึ้นไป เกียร์สามไหวไหมเกียร์สามไม่น่าไหวฮะทางชันเท่าที่ดูจากตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาครับผมคุณผู้ชมฮะยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าองศาเป็นอย่างน้อยฮะเราขึ้นมาด้วยเกียร์สองที่ความเร็วประมาณยี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะตามรถอะไรนะนิสสันอัลเมร่าใช่ไหมคันหน้าครับผมนะตามเขาขึ้นไปจ้าตามขึ้นไปฮะเราทำความเร็วตรงนี้ที่เกียร์สองได้มายี่สิบเก้าเช่นเดิมครับเป็นพระอุโบสถจะอยู่ทางด้านขวามือครับเดี๋ยวเราลองแวบวนเข้าไปดูส่วนของพระอุโบสถแป๊บหนึ่งครับแล้วก็จะขึ้นไปที่จุดปลายทางคือจุดชมวิวด้านบนครับเอาละเราขึ้นมาจนถึงตอนนี้ฮะถึงในส่วนของพระอุโบสถครับลองแวบเข้าไปดูหน่อยฮะทางตรงนี้ค่อนข้างชันมากครับผมค่อนข้างชันทีเดียวอ้าวมาถึงในส่วนพระอุโบสถตรงนี้ฮะจะเป็นทางที่เป็นอ่าวนวงเวียนนะครับผมจะต้องไปทางด้านซ้ายฮะนี่เป็นพระอุโบสถที่ทำด้วยไม้ครับมีความสวยงามมากๆเลยว้าวสวยงามมากฮะแต่ดูเหมือนจะปิดประตูไว้ครับผมช่วยคุณผู้ชมดูนะในส่วนทางด้านซ้ายครับก็เป็นวิวลำน้ำโขงฮะดูพระอุโบสถกันดีกว่าพระอุโบสถตรงนี้ฮะสวยมากๆครับผมนี่ฮะเดี๋ยวแวบมาทางด้านซ้ายนิดนึงครับด้านซ้ายนี่เป็นวัดเป็นพระธาตุจอมจันทร์ฮะที่บอกเป็นพระธาตุเก่าโบราณฮะขณะนี้ก็เสียหายปรักหักพังไปแล้วฮะพระธาตุจอมจันทร์ที่อยู่ตรงนี้ครับผมอ่ะ มาดูในส่วนของพระอุโบสถนะโอ้ด้านหน้าคุณผู้ชมครับด้านหน้าเปิดไว้ครับผมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูแป๊บหนึ่งเนาะพาคุณผู้ชมไปดูก่อนอ่ะเขาเปิดไว้ก็ต้องเข้าไปดูครับมา เดี๋ยวจัดการเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้าเราก่อนครับมาในเมื่อเปิดไว้ก็เข้าไปดูเลยละกัน อ่ะตอนแรกผมคิดว่าเขาไม่เปิดนะคุณผู้ชมนะมาเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะครับเข้าไปกราบพระที่อยู่ด้านในฮะมานี่ครับโอ้ยเข้าไปดูผมเองยังไม่เคยเข้ามาเลยคุณผู้ชมเคยเข้ามาอยู่แต่ว่าเขาปิดฮะตอนนั้นฮะสวยมากๆครับผมนี่ฮะเป็นสีทองครับผมนี่ฮะโอ้ยสวยจริงๆเลยเข้ามาฮะมาตรงนี้ต้องถอดรองเท้านะคุณผู้ชมนะใครไม่ได้เอาอ่าของไหว้พระมาก็มาตรงนี้ได้นะคุณผู้ชมครับผมอุ้ยเข้ามาตรงนี้ฮะขออนุญาตพูดเสียงเบาๆนะครับผมโอ้มีหลวงพ่อท่านอยู่ มาตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ เป็นองค์พระที่สวยงามมากๆครับก็คือว่าใครเข้ามานะฮะเป็นเรือนไม้ที่สวยจริงๆเลยครับผมในส่วนของด้านซ้ายก็มีการแกะสลักในส่วนที่น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชาดกแล้วก็พุทธประวัติทั้งหมดไว้ครับนี่ โอ้ มีตรงนี้ครับผมนี่อ่ะ ให้ดูตรงนี้ฮะก็ดูคร่าวๆเนาะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าเราเองไม่ได้มีความรู้ตรงนี้ถือว่าพาคุณผู้ชมมาดูเพื่อความสวยงามนะครับแล้วเดี๋ยววันหน้ามาดูกันเองนะก็มาดูแล้วจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างครับไปเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า ไม่ได้เตรียมอะไรมาสักอย่างไป <laughs> ไหว <laughs> ไปเราเดินทางกันต่อครับคุณผู้ชมครับ พอลงมาครับเดี๋ยวเราไปแวะดูหอระฆังกับจุดชมวิวที่อยู่ในชั้นนี้ก่อนต้องบอกว่าจุดชมวิวที่สวยที่สุดจริงๆจะอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนตามดูกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราขี่เจ้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ขึ้นไปข้างบน ทีนี้มาถึงหอระฆังนะตรงนี้ก็ไม่เคยมาเหมือนกันปั๊บเข้ามา ว้าวมีระฆังขนาดใหญ่ฮะคุณผู้ชมระฆังใหญ่มากจ้าแล้วก็มีร่องรอยการ กระแทก <laughs> ที่โอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถลอกปอกเปิกเหรอหรือว่าแตกหักเนี่ยฮะแบบแหลกลานมากตรงนี้ <laughs> รอยกระแทกเข้าไปเดี๋ยวเราลองจับดูกระแทกดูนะ โอ้ นี่ฮะเสียงก้องกังวานมากครับคุณผู้ชมฮะรวมทั้ง ค้อนกระทุ้งอะไรเรียกไม่ถูกฮะปั๊บนะอ่ะมาดูวิวตรงนี้ฮะวิวตรงจุดนี้ก่อนเอาเห็นแม่น้ำโขงนะครับคุณผู้ชมจากจุดนี้เอ่อน่าจะเห็นสองแผ่นดินก็คือแผ่นดินไทยของเราที่อยู่ตรงนี้กับแผ่นดินลาวฝั่งนู้นฮะนี่เป็นแม่น้ำโขงนะครับนี่คือวิวที่มองจากจุดที่เราเห็นตรงนี้เดี๋ยวถ้าขึ้นไปข้างบนนะสวยกว่านี้อีกไปไปต่อกัน ยังขึ้นต่อไปได้อีกเรื่อยๆสักพักหนึ่งครับคุณผู้ชมเราใช้เจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า ตัวนี้ล่ะลุยไปกับเราฮะไปดูด้วยกันเลย ทางโอเคทางดีนะแต่ค่อนข้างจะลาดชันมากใครที่เป็นมือใหม่ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์ครับไป พร้อมแล้วเดินทางกัน นี่เราก็ออกจากพระอุโบสถนะครับถ้ามองอีกข้างหนึ่งของพระอุโบสถก็จะตรงกับแสงตรงนี้สวยทีเดียวเลยครับคุณผู้ชมฮะจากตรงนี้ไปอ่ะเราออกไป อ่าตรงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะทางค่อนข้างคับแคบครับผมมาออกจากพระอุโบสถและเลี้ยวขวาฮะไปจุดชมวิวแล้วก็ส่วนของพระบรมธาตุกันครับเลี้ยวขวาระมัดระวังด้วยนะจ๊ะรถลงมาโอเค ไป นี่เกียร์หนึ่งครับคุณผู้ชมมาใส่เกียร์สองดูซิมันจะเป็นยังไงว้า เอาอยู่ครับเอาอยู่เอาอยู่เกียร์สองเอาอยู่นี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 ่ขึ้นมาแล้วฮะจากจุดพระอุโบสถฮะสามสิบสี่ครับความเร็วสามสิบห้าได้อยู่จ้าความชันอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาครับมา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะชมวิวฮะดูแต่รถมากจะโดนด่าชมวิวด้วยดีกว่ามา นี่ทางขึ้นไปฮะใครเคยขึ้นไปดอยตุงจะพบว่าทางก็คล้ายๆกันนั่นแหละคุณผู้ชมครับผมขึ้นมา ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาฮะตรงจุดตรงนี้ให้ระมัดระวังนะครับอย่าตรงไปนะฮะตรงไปทางด้านขวานี่คือทางลงนะเราอ่ะจะมาตรงเส้นทางซ้ายนี่ครับจะเป็นในส่วนของทางขึ้นเขาทำสวนทางกันไว้ไม่ให้รถมันชนกันจ้ามาเราก็มาเส้นทางข้างซ้ายนะครับในส่วนขาขึ้นแล้วเดี๋ยวขาลงเราจะไปเส้นข้างขวาที่เรามองเห็นเมื่อกี้ครับมาทางขึ้นจ้าโอ้ยเกียร์สามครับตอนนี้เกียร์สามทำความเร็วสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับไม่แนะนำให้ทำตามฮะเราแค่ทดสอบสมรรถภาพของรถเบื้องต้นเฉยๆเท่านั้นฮะใครไม่เก่งอย่าทำตามไม่ใช่ไม่เก่งฮะไม่คล่องไม่ถนัดอย่าทำตามฮะโอเคถึงพระบรมธาตุแล้วครับผม ในส่วนของทางขึ้นพระบรมธาตุนี่แหละครับที่ผมจะบอกคุณผู้ชมไว้ว่ามันจะมีทางสวนกันนะมาถึงเนี่ยทางขึ้นพระบรมธาตุนี่นะ ทางตรงนี้ให้ระมัดระวังอย่าหักตรงนี้นะครับให้ดูลูกศรเมื่อก่อนไม่ได้มีลูกศรมากเท่าไหร่ฮะคุณผู้ชมต้องขึ้นตรงที่เขียนว่าทางขึ้นตรงนี้นะทางขึ้นพระบรมธาตุจุดชมวิวนี่นะรถเขาจะสวนกันครับผมมาขึ้นทางมาพระบรมธาตุจ้า เปิ๊บเกียร์สองจ้าเกียร์สองจัดไปเกียร์สองเอาอยู่จ้า มาแล้วฮะมาแต่ตรงนี้ทางสวนกันนะครับตรงนี้วนขวานะฮะไม่วนซ้ายครับเมื่อสักครู่นี้วนขวาฮะตอนนี้เมื่อสักครู่วนซ้ายตอนนี้วนขวาครับขึ้นมาตรงนี้ปั๊บขึ้นมาละอาจา ขึ้นมานะครับผมนี่อ้าวมาเจอแล้วฮะในส่วนของจุดชมวิวที่เราจะเจอด้านขวานี่ฮะในส่วนด้านขวานี้นะครับเป็นจุดชมวิวฮะที่มีพระองค์อาพระ พระสยามเทวาธิราชครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้แล้วจุดนี้เป็นจุดชมวิวฮะทัศนียภาพอ่ะเดี๋ยวเราวนกันสักรอบหนึ่งก่อนนะฮะก่อนที่เดินเข้าไปด้านในครับผมก็จะมีจุดที่สามารถถ่ายรูปได้หลายจุดตรงนี้ในส่วนนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกและร้านกาแฟครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นวันเสาร์ฮะมีคนมาเยอะทีเดียวเลยเดี๋ยวเราชมในส่วนของฝั่งขวาก่อนนะแล้วแป๊บหนึ่งเราเข้าไปชมในส่วนของฝั่งซ้ายกันครับแม่ค้าขายหวยครับเมื่อสักครู่นี้ครับผมแล้วก็มานี่เป็นอะไรเนี่ยสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมวัดพระธาตุผาเงาขึ้น แปดสิบแปดจุดหนึ่งห้า เมกะเฮิรตซ์ครับผมไป ว้ามา มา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 ไปดูตรงจุดข้างหน้าเดี๋ยวจอดมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วเดินต่อไปครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนให้ดูกันไปชมวิวกันนิดนึงนะจ้าไปไปไป จอดรถก่อนจ้า โอ้ย โอเค ตอนนี้ก็จอดรถเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูจุดชมวิวกันจริงๆก็มาหลายครั้งแล้วล่ะแต่ไปดูกันอีกสักครั้งหนึ่งครับอุ้ยเดี๋ยวมองจากตรงนี้นะสวยมากเลยคุณผู้ชม นี่คือพระบรมธาตุครับด้านในจะมีอยู่ สองสาม ชั้นนี่แหละเราเดินขึ้นไปดูได้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูนะแต่อันดับแรกเราไปดูจุดชมวิวกันก่อนครับเมื่อจอดรถบริเวณนี้รถจะจอดได้สองฝั่งฮะฝั่งนี้กับฝั่งที่ขายหวยเมื่อสักครู่นี้แหละเราเข้าไปจอดได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชมนะมาที่นี่จอดฟรีครับผมมาเข้าไปดูกุฏิรับรองพระเชียงแสนสามสิงห์ฮะลานจอดรถครับผมมีอาคารอะไรเนี่ยกุฏิเรืองรัก ลิขิตคืออะไรไม่รู้ เราเข้าไปดูครับผมนี่ตรงที่ส่วนของพระสยามเทวาธิราชเมื่อสักครู่ที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมานะ ป๊าบเข้ามาฮะนี่พระสยามเทวาธิราชครับผมมาอุ้ยสวยมากๆสีทองงดงามอลามอลังการมากครับมามาดูในจุดนี้ อ่า จุดนี้เห็นไหมที่บอกว่าสวยกว่าเมื่อสักครู่นี้กว้างกว่าเยอะเลยเห็นในส่วนของสามแผ่นดินนะครับผมสามแผ่นดินก็คือตรงนู้นเป็นพม่าตรงเนี้ยลาวและฝั่งเนี้ยคือประเทศของเราเอง นี่ครับทางขวานี่ก็จะไปเชียงของฮะเดี๋ยวเราจะเลยไปเชียงของกันต่อครับนู่นนะเราจะข้ามดอยกันไม่รู้กี่ลูกกี่ลูกนะข้ามไปเชียงของขึ้นไปนู่นเนี่ยแล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับฝั่งนี้คืออำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายฮะคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะวิวที่สวยมากๆครับ มาดูจุดนี้ฮะสามารถที่จะนั่งถ่ายรูปกันได้สบายๆเลยนะฮะทัศนียภาพวัดพระธาตุผาเงาอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจ้าและจุดอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนนิยมที่จะไปถ่ายรูปกันครับก็คือนู่นฮะซุ้มที่อยู่ด้านนู้นนะฮะเป็นจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปได้ดีมากในส่วนของช่วงบ่ายครับเนื่องจากว่ามีแสงมาจากด้านซ้ายและคนที่ถ่ายรูปตรงนี้จะหน้าใสพร้อมกับดำไปด้วยในเวลาเดียวกัน แดดค่อนข้างแรงครับนี่ฮะวัดพระธาตุผาเงาซุ้มตรงนี้ฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะมานั่งหรือมาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ในขณะที่ด้านหลังจะได้เป็น background เป็นพระเทพนมสององค์รวมทั้งแม่น้ำโขงครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะสวยมาก โอเคปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนขององค์พระธาตุอ่ะ องค์พระบรมธาตุกันครับเข้าใจว่า สามารถมีเข้าไปได้หลายประตูฮะหลายทางที่จะเข้าไปฮะมีทางเข้าไปจำได้ว่าข้างบนจะมีอ่างดอกบัวที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้นะเขียนว่าพระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์ณวัดพระธาตุผาเงาครับ มีทางเดินขึ้นไปหลายทางนะ ก็เลือกเอาได้เดี๋ยวถ้าถ้าผมเดินไปแล้วหอบไปนะคุณผู้ชมอย่าด่าผมนะผมไม่ได้แข็งแรงมากเท่าไหร่หรอกเดินไปก็บ่นๆไปเหนื่อยๆไปอ้าวถอดรองเท้ากันตรงนี้จ้ะไปถอดรองเท้าขึ้นไปดูกัน คนไทยเรานี้ก็จะมีประเพณีอย่างหนึ่งนะก็คือให้ความเคารพกับสถานที่และสิ่งต่างๆขับไปไหนต้องถอดรองเท้าครับ และเมื่อเดินเข้ามาตรงนี้ฮะเราจะเจอกับ อ่างเมื่อก่อนมันเคยเป็นอ่างดอกบัว สวยๆวันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้สงสัยจะหนาว ตรงนี้ครับก็มีพวกของบูชาขายฮะคุณผู้ชมครับผมมา เดินมาตรงนี้โอ้เราสามารถเดินได้รอบเลยนะที่เนี่ยเราเดินได้รอบหมดเลยนะแต่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในก่อนอันนี้ชั้นที่หนึ่งแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับข้างในมีอะไรบ้างจ้า ว้าบนี่ฮะ ที่นี่นะครับเขาจะใช้ กระเบื้อง กระเบื้องซึ่งเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะ แล้วตรงนี้ในส่วนชั้นที่สองนะฮะเราก็เดินตรงนี้ได้นะเดินอ้อมไปนะ อ้อมไปเลยนะแล้วมาโผล่ตรงนี้นะใครอยากเวียนเทียนด้านบนจัดไปเลยครับเมื่อเข้ามาในสู่ด้านในฮะเราจะเจอกับพระสิงห์ฮะ ทีนี้ครับผมองค์แรกที่เราเจอมาในช่องแรกก็คือพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งครับอยู่ตรงนี้เลยพร้อมด้านหลังนะฮะที่อยู่ในส่วนตรงกลางนั่นคือเจดีย์โบราณนะเป็นพระบรมธาตุครับผม พระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์ซึ่งอยู่ด้านในนะครับคุณผู้ชมสังเกตนะครับจะมีก้อนอิฐเก่าๆอยู่ด้านในนั่นแหละโอเค มาเดินดูรอบๆกันก่อนในส่วนขององค์พระนะครับ มีองค์พระนะฮะอันนี้เป็นหลวงพ่อทองครับผมเมื่อสักครู่นี้เป็นพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งเนาะโอ้ตรงนี้เป็นหลวงพ่อทองครับผม มาตรงนี้เป็นพระแก้วมรกตจำลองเนาะโอ้ ถัดมาครับเป็น หลวงพ่อโสธรครับหลวงพ่อโสธร อุ้ย ถัดมาอีกก็เป็น ถัดมาอีกก็เป็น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 เดี๋ยวลุ้นแป๊บหนึ่งฮะ ถัดมาอีกเป็นพระพุทธชินราชครับคุณผู้ชมครับผมพระพุทธชินราชฮะอ่ะ เมื่อดูในส่วนด้านในเสร็จแล้วเรามาดูในส่วนของขอบด้านนอกกันครับเราจะพบว่ามีภาพวาดเกี่ยวกับพุทธประวัติแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับศาสนาอะไรเยอะแยะไว้หมดเลยครับตรงนี้เป็นภาพพิธีอภิเษกสมรสครับผมนี่ของใครเอ่ยของพระนางจามเทวีอ๋ออะไรเนี่ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ไม่อ๋อโอเคอธิบายไม่ถูกกลัวโดนด่าพูดผิดโดนด่าภาพที่สี่เสด็จเถลิงถวัลยราชฤาษีสุเทพ อ๋อ นี่ไม่ใช่เรื่องพุทธประวัติเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่เป็นเรื่องของ เอ่อเจ้าเมืองหริภุญชัยเมืองลำพูนนี่อ๋อ ขอขออนุญาตไม่อธิบายแล้วกันนะครับเพราะว่ากลัวอธิบายผิดนะคุณผู้ชมผมไม่รู้จริงๆเลย ไป โอเคโอเค พอมารูปตรงนี้ครับผมภาพที่ห้าศึกระมิงอ๋อนี่น่าจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ของทางเหนือฮะคุณผู้ชมครับผมไม่ใช่เรื่องของอ่าไม่ใช่เรื่องของทางทางชาดกฮะแต่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องความเป็นมาของเมืองเหนือครับผม ระมิงฮะระมิงนี่น่าจะเป็นชื่อดอกไม้หรือชื่อเมืองอะไรสักอย่างนะดอกระมิงนะฮะเคยยินดอกระมิงเนาะโอเคนี่ไม่มีคำอธิบายภาพนี้ครับผม มาป้าขึ้นมาฮะสวรรคตพระนางจามเทวีอ๋อถ้างั้นก็เป็นไปได้ว่าที่นี่จะเป็นวัดที่สร้างโดยพระนางจามเทวีครับเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะลงไปเราเจออะไรอย่างหนึ่งฮะห้องโบราณวัตถุเชียงแสนครับคุณผู้ชมฮะเป็นห้องที่อยู่ตรงนี้ฮะลองมาดูห้องโบราณวัตถุเชียงแสนเนาะโอ้ มีของโบราณด้วยครับคุณผู้ชมฮะเป็นของโบราณที่อยู่ในนี้ใส่ตู้ไว้ครับมีกล้องยาสูบมีเครื่องมือมีมีดการเกษตรมีอ๋อเครื่องลายครามมีปืนคาบศิลาโบราณนะฮะใช้ไม่ได้แล้วนะ มาปุ๊บแล้วก็มีพวกถ้วยชามแตกแตกอ๋ออยู่ข้างในนี้คุณผู้ชมครับเป็น โอ้อันดีๆไปไหนหมดทำไมเหลือแต่อันแตกๆฮะมีข้าวของเครื่องใช้ครับพระพุทธรูปโบราณที่อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับผม ข้าวของเครื่องใช้ ถ้วยโถโอชามโอ้อยู่ตรงนี้ฮะพระพุทธรูปครับเป็นของโบราณของเชียงแสนฮะ จริงๆแล้วเชียงแสนเขามีประวัติความเป็นมายาวนานมากๆนะคุณผู้ชมนะเป็นเมืองใหญ่มากๆเลยฮะเอาของเครื่องใช้ครับผมก็ดูแล้วก็โอเคนะ เป็นถ้วยชามต่างๆที่อยู่ด้านในนี่ครับผมเป็นเครื่องชามเครื่องปั้นดินเผาอ่ามองตรงนั้นอาจจะไม่ชัดมองตรงนี้หน่อยเนาะตรงนี้น่าจะชัดกว่าแล้วนะครับมาตรงนี้ปั๊บเข้ามา ก็ คิดว่าหมดแล้วนะคงหมดแล้วมั้ง ก็เดี๋ยว เราก็จะลงกันแล้วล่ะสรุปนะในเส้นทางซึ่งขึ้นมาที่พระธาตุผาเงาเนี่ยครับผม Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ของเราเอาอยู่ฮะสบายมากๆเลยขึ้นเกียร์สองบางจังหวะยังใช้เกียร์สามได้ด้วยซ้ำครับผมก็ถือว่าเป็นโอเคมากๆเลยแต่จริงๆแล้วต่อให้เป็น Honda Wave หรือว่าจะเป็น รถเกียร์ออโต้ก็มาได้นะจริงๆมาได้สบายเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้ครับก็เดี๋ยววันนี้ก็พาเที่ยวในส่วนของวัดพระธาตุผาเงาแค่ส่วนนี้ก่อนคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Teddy on Tour นะครับเดี๋ยวเราพาไปอีกพาไปทั่วเลยตราบใดที่มีแรงและมีเงินเติมน้ำมันนะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy on Tour ครับสวัสดีครับ